สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็น Otherworlder นะฮะกับตัว SHIZU นั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเวอร์ใส่หน้ากากนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้มันจะมีตัวเวอร์ที่ถอดหน้ากาก อันนี้จะเป็นตัวเวอร์ใส่หน้ากากนั่นเองอันนี้จะมา ข้างหน้าแบบนี้ อันนี้ด้านข้าง ซึ่งเซตนี้ก็จะมาคู่กับเดโบนะฮะ นี่อีกข้างหนึ่ง ข้างบนแล้วก็ข้างล่างโอเค เราจะมาแกะดูข้างในกัน ซึ่งข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาเป็นถุงถุงเดียว ฮะแยกมาเป็นตัวดาบปลอกดาบหัวผ้าคลุมตัวแล้วก็ฐานนะฮะแบบนี้ นี่ เราแกะเช็คข้างในกันเลย ตัวดาบอันนี้บางทีเนี่ยมันอยู่ในกล่องมันจะถูกเหมือน หมุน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 พับมาจนมันงอแบบนี้ นะฮะนี่เราอาจจะดัดมันหน่อยได้นะฮะ ก็ดัดให้มันตรงขึ้นมาได้ นี่ ก็จะค่อนข้างตรงนิดนึงนะฮะ ส่วนอันนี้ ก็จะเป็นปลอกดาบ หน้าเวอร์ชันนี้ก็คือจะเป็นตัวเวอร์ชันใส่หน้ากากนะฮะแบบนี้ นี่ ชึบ ฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นผ้าคลุมขาวปกติ นะครับไม่ได้มีไฮไลท์ส่วนไหนนะ ตัวก็จะเป็นเวอร์ชันน่าจะเหมือนเดิมนะผมไม่แน่ใจ นะฮะเดี๋ยวจะปัด คลิปตัวเก่าไว้ให้ดูนะฮะก็คือจะเป็นลงสี ตามปกติไม่ได้มีไฮไลท์ส่วนไหนนะฮะ จะเป็นสีปกติทั้งหมดเลยนี่ นะฮะชุดดาบถือที่มือนะฮะ แล้วก็ฐานจะเป็นเหมือนเดิมคือฐานดำนี่ โอเค เรามาประกอบดูกันดีกว่า อันนี้จะใส่ผ้าคลุมก่อนนะฮะแล้วก็ ใส่หัวตามเข้าไป แบบนี้ชึบ นี่ มันก็จะล็อกผ้าคลุมไว้ด้วยให้แบบนี้นี่ ส่วนดาบนะฮะมือหนึ่งถือเป็นดาบอันนี้จะเป็นข้างนี้ ส่วนมือหนึ่งก็จะถือเป็นปลอกดาบนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย นะฮะ คือรายละเอียดต่างๆก็จะเหมือนกับตัวเก่าเลยนะครับแค่ต่างกันที่ตัวนี้เป็นใส่หน้ากาก ส่วนเรื่องสีนี่ผมไม่มั่นใจนะฮะว่าเหมือนเดิมไหม แต่คิดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะ นี่ ชุบ รายละเอียดจะประมาณนี้เลย นะเราใส่ฐานให้ดูเลยนี่ ชุบ โดยรวมก็จะสวยงามแบบนี้นะฮะ กับตัว SHIZU ของเรานั่นเองนี่ ส่วนความสูงตัวนี้นะครับมันจะอยู่ที่18 เซน นี่ตรงนี้ถึงตรงนี้นี่อยู่ที่18 เซนนะฮะก็เป็นไซส์โดยประมาณของ Otherworlder อยู่แล้ว ไซส์มันจะประมาณนี้นะฮะ นี่ ถือว่าเป็น จากเรื่องสไลม์อีกตัวหนึ่งที่โอเคเลยนะ ถ้าใครชอบก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะครับวันนี้เราก็เอามารีวิวที่ช่องของโอ้โหทอยของเรานั่นเองถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ